Marcus and Marcus เป็นอีกหนึ่งยี่ห้อที่มีดีไซน์สินค้าสำหรับเด็กเล็กอันเป็นเอกลักษณ์โดยช้อนส้อมชุดนี้ก็เป็นอีกหนึ่งชิ้นที่ได้รับรางวัลดีไซน์ยอดเยี่ยมด้วยลักษณะของด้ามจับที่ออกแบบมาให้สั้นและมีมุมโค้งเฉพาะเพื่อรับกับอุ้งมือของเด็กจึงสามารถใช้งานได้ถนัดมือ อีกทั้งยังสามารถตั้งบนโต๊ะได้ป้องกันการหล่นจากชามหรือพื้นช้อนและส้อมทั้งชิ้นปราศจากส่วนที่แหลมคมทั้งยังใช้ยางซิลิโคนที่ด้ามจับเพื่อป้องกันการลื่นหลุดง่ายและเสริมความปลอดภัยด้วยค่ะ ช้อนส้อมของเอดิสันรุ่นนี้มีความน่ารักสดใสไม่ว่าจะเป็นด้ามจับพร้อมลายสัตว์น่ารักบนหัวหรือกล่องพลาสติกสำหรับจัดเก็บที่สามารถเลือกได้ตามความชอบของเด็กๆที่สำคัญทุกส่วนของช้อนส้อมดีไซน์มาเฉพาะช่วยในการตักอาหารไม่ว่าจะเป็นเมนูไหนเด็กๆก็สามารถรับประทานได้อย่างสะดวกปราศจากมุมหรือขอบคมจึงไม่เป็นอันตรายด้ามจับมีทั้งความยาวและรูปแบบเข้ากับรูปมือของเด็กจึงช่วยให้สามารถจับได้อย่างถนัดมือปราศจากสาร BPA และฟาเลตจึงไม่มีกลิ่น ทั้งยังทำความสะอาดง่ายอีกด้วยค่ะ ข้าวโพดถือเป็นอีกหนึ่งวัสดุที่มาแรงและให้ความปลอดภัยสูง โดยชุดช้อนส้อมชุดนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับคุณพ่อคุณแม่ในการฝึกรับประทานอาหารของลูกน้อย ตัวช้อนส้อมปราศจาก BPA และ PVC รวมไปถึงสารอื่นๆที่เป็นอันตรายต่อเด็กด้ามจับถูกออกแบบมาเป็นพิเศษให้มีช่วงปลายโค้งเพื่อนำอาหารเข้าปากได้ง่ายขึ้นและยังเหมาะกับลักษณะการจับของเด็กอีกด้วย นอกจากนี้ยังมีความหนาช่วยให้เด็กจับถนัดมือได้มากยิ่งขึ้น ไม่มีส่วนขอบหรือแหลมคมคุณพ่อคุณแม่จึงมั่นใจได้ว่าปลอดภัยอย่างแท้จริงค่ะ ช้อนส้อมเด็กที่ช่วยให้การรับประทานอาหารได้ง่ายยิ่งขึ้นพร้อมความปลอดภัยด้วยวัสดุซิลิโคนรอบช้อนและส้อมจับแล้วไม่ลื่นหลุดมือ นอกจากนี้ยังมีดีไซน์ด้ามจับโค้งเว้าเพื่อให้เด็กจับได้ถนัดมือ ส่วนปลายช้อนและส้อมมีความโค้งงอเล็กน้อยเพื่อให้ง่ายต่อการนำอาหารเข้าปากมีกล่องสำหรับเก็บสำหรับพกพาออกไปข้างนอกบ้านและป้องกันเชื้อโรคได้ที่สำคัญคือทำความสะอาดได้ง่ายสามารถฆ่าเชื้อโรคได้ด้วยการนึ่งหรือลวกน้ำร้อนค่ะ ชุดช้อนส้อมเหมาะสำหรับเด็กอายุ 1 ปีขึ้นไปบนด้ามมีดีไซน์การ์ตูนลายน่ารักและสีสันสดใสที่ช่วยดึงดูดให้เด็กๆอยากจับช้อนส้อมเพื่อรับประทานเอง ด้ามจับมีความนุ่มและหนาเหมาะสำหรับมือและลักษณะการจับของเด็กตัววัสดุมีความแข็งแรงทนทานและมีความโค้งมนไม่มีส่วนคมที่สำคัญไม่มีสาร BPA และฟาเลตจึงมั่นใจได้ว่าปลอดภัยต่อเด็กทั้งยังทำความสะอาดง่ายโดยสามารถนำเข้าเครื่องล้างจานได้ด้วยค่ะ ชุดช้อนส้อมสำหรับเด็กที่นอกจากจะช่วยฝึกเด็กๆในการรับประทานอาหารได้แล้วยังปลอดภัยด้วยวัสดุที่ปราศจาก BPA ดีไซน์ด้ามมีส่วนโค้งเว้าเพื่อให้เด็กสามารถจับได้ถนัดมือ รวมถึงความยาวที่พอเหมาะและส่วนซิลิโคนช่วยให้ไม่ลื่นหลุดมือได้ง่าย ไม่มีส่วนขอบแหลมคมจึงมั่นใจได้มากยิ่งขึ้นว่าปลอดภัย ที่สำคัญทำความสะอาดได้ง่ายจึงไม่เป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรค ผ่านมาตรฐานการผลิตขั้นสูงจากประเทศอิตาลี สีสันและลวดลายน่ารักน่าใช้เลยทีเดียวค่ะ ชุดช้อนส้อมชุดนี้เรียกได้ว่าตอบโจทย์การใช้งานและแก้ไขปัญหาการจับช้อนหลุดหรือหล่นจากมือได้เป็นอย่างดีค่ะ โดยออกแบบมาให้มีห่วงสำหรับสอดมือเข้าไปด้ามจับเพื่อช่วยให้เด็กๆสามารถถือระหว่างการรับประทานอาหารได้ง่ายขึ้น เหมาะกับการกำด้ามช้อนส้อมของเด็กและให้ความมั่นคง รองรับอุ้งมือและนิ้วมือได้ดีช่วยฝึกทักษะการใช้ช้อนส้อมอีกทั้งตัวช้อนและหัวส้อมกลมโค้งมน ป้องกันการทิ่มหรือบาดมือและปากค่ะ ช้อนส้อมสำหรับเด็กเล็กที่ผ่านการออกแบบมาเฉพาะเพื่อให้เข้ากับช่องปากของเด็กและสามารถตักอาหารเข้าปากได้อย่างง่ายดาย ในชุดมีทั้งช้อนแบบยาวปลายเล็กสำหรับป้อนอาหาร ช้อนด้ามสั้นปลายใหญ่สำหรับฝึกให้เด็กๆตักอาหารเองและซ้อมปลายโค้งมนที่เข้าชุดกันเหมาะสำหรับจิ้มอาหารเข้าปาก นอกจากนี้ยังมีน้ำหนักเบาทำให้เด็กสามารถจับได้ง่าย พกพาก็สะดวกแถมยังมีสีขาวสะอาดตาทำความสะอาดง่ายสามารถทนความร้อนได้สูงคุณจึงสามารถนึ่งหรืออบฆ่าเชื้อได้อย่างสบายๆเลยค่ะ ชุดช้อนส้อมสำหรับเด็กเล็กที่สามารถให้เด็กใช้ได้ตั้งแต่ 5 เดือนขึ้นไปด้วยการออกแบบให้มีขนาดพอดีมือมีขนาดที่ไม่เล็กหรือใหญ่จนเกินไปใช้วัสดุฟู้ดเกรดทั้งชิ้นเพื่อความปลอดภัยไร้สารตกค้างจากอาหารและการทำความสะอาด หัวช้อนดีไซน์ให้มีความน่ารักและสีสันสดใสเพื่อดึงดูดให้เด็กๆอยากรับประทานอาหารด้วยตนเองไม่มีขอบแหลมคมและช่วยป้องกันการเจ็บมือในระหว่างการรับประทานอาหารได้ นอกจากนี้ยังทำความสะอาดฆ่าเชื้อได้ง่ายหลังจากการใช้งานค่ะ ชุดช้อนส้อมสีพาสเทลน่ารักเหมาะกับเด็กเล็กๆ มีการออกแบบมาให้มีขนาดพอดีและมีด้ามจับที่ช่วยให้เด็กสามารถจับได้ถนัดมือโดยเป็นด้ามกลม ไม่ว่าเด็กจะถนัดมือขวาหรือซ้ายก็สามารถจับถือได้ง่าย ทั้งยังหุ้มซิลิโคนเพื่อป้องกันการลื่นหลุดมือ และยังสามารถวางบนโต๊ะได้โดยที่ไม่คว่ำหรือหล่นง่าย ปราศจากสาร BPA และฟาเลตจึงปลอดภัยจากสารตกค้างและไม่มีกลิ่น มาพร้อมกล่องใส่สำหรับพกพาเพื่อป้องกันฝุ่นและเชื้อโรคด้วยค่ะ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด